ช็อคโลกเข้ารอบโวยเทพบิวภูริพลขโมยซีน 10.15 วินาทีทะลุรอบรองวิ่ง 100 เมตร ชิงแชมป์โลก การที่ชื่อของเทพบิว ภูริพลบุญสอนถูกพูดถึงไปทั่วโลกในเสี้ยววินาทีหลังจากเสียงสตาร์เตอร์ดังขึ้นในการวิ่ง 100 เมตรชายศึกกรีฑาชิงแชมป์โลกนับเป็นเรื่องที่สร้างแรงสะเทือนในวงการกรีฑาระดับนานาชาติอย่างแท้จริง เมื่อเด็กหนุ่มชาวไทยผู้มากับหัวใจนักสู้ ลงสนามด้วยสถิติที่หลายคนอาจไม่คาดคิด แต่สามารถระเบิดศักยภาพในช่วงเวลาสำคัญ ทำเวลา 10.15 วินาทีและทะลุเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้อย่างสง่างาม แฟนกีฬาทั่วโลกถึงกับร้อง ช็อก เพราะนี่ไม่ใช่เพียงแค่ตัวแทนจากประเทศไทย แต่คือการปรากฏกายของความหวังใหม่แห่งทวีปเอเชียที่สะกดทุกสายตาในสนาม เรื่องราวของภูริพลไม่ใช่แค่การก้าวข้ามเส้นชัย แต่คือการก้าวข้ามข้อจำกัดที่หลายคนตั้งไว้ในใจ การที่วัยรุ่นไทยคนหนึ่งจะสามารถเบียดนักวิ่งระดับโลกที่มีทั้งประสบการณ์ โค้ชชั้นนำและระบบสนับสนุนเต็มรูปแบบถือเป็นปรากฏการณ์ที่สร้างแรงบันดาลใจอย่างมหาศาล หลายคนอาจยังไม่เชื่อสายตาแต่ภาพการออกสตาร์ทที่เฉียบขาด ก้าวย่างที่มั่นคงและพลังใจที่ไม่มีวันถอยหลังได้กลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญว่าความฝันของนักวิ่งจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่ได้เป็นเพียงจินตนาการอีกต่อไป ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาภูริพลได้รับการขนานนามว่าเป็น เทพบิว ด้วยลีลาการวิ่งที่พลิ้วไหวและทรงพลัง เขาเคยสร้างชื่อเสียงด้วยการคว้าเหรียญทองในซีเกมและทำลายสถิติระดับเยาวชนมาแล้วหลายครั้ง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในศึกชิงแชมป์โลกครั้งนี้ เป็นการยืนยันว่าเขาไม่ใช่แค่ดาวรุ่งในภูมิภาค แต่คือคู่แข่งตัวจริงของยอดนักวิ่งจากอเมริกา จาเมกา หรือยุโรป ซึ่งครองเวทีนี้มายาวนานความเร็ว 10.15 วินาทีของเขาอาจยังไม่ใช่สถิติที่ทุบโลก แต่เมื่อพิจารณาว่าเป็นเวลาที่ทำได้ในการแข่งขันระดับสูงสุด และภายใต้ความกดดันมหาศาลมันกลับมีคุณค่ามหาศาลยิ่งกว่า บรรยากาศในสนามวันนั้นเต็มไปด้วยความตื่นเต้น แฟนกีฬาจากหลายชาติยกมือถือขึ้นถ่ายคลิปในจังหวะที่ภูริพลทะยานเข้าเส้นชัย สีหน้าอันแน่วแน่ของเขาในช่วง 20 เมตรสุดท้ายกลายเป็นภาพที่ถูกแชร์กระจายไปทั่วโซเชียลมีเดียอย่างรวดเร็ว คอมเมนต์จากแฟนต่างชาติเต็มไปด้วยคำชื่นชม เขาคือดาวรุ่งที่น่าจับตามอง นี่คือเด็กหนุ่มจากไทยที่มาท้าทายความเป็นเจ้าแห่งความเร็ว เสียงเหล่านี้คือหลักฐานว่าโลกกำลังเริ่มรู้จักประเทศไทยในฐานะชาติที่มีนักวิ่งสปรินต์ระดับแนวหน้า เมื่อสื่อกีฬาต่างประเทศรายงานข่าว หลายสำนักถึงกับใช้คำว่า Shocking World เพราะไม่คิดว่าจะได้เห็นธงไตรรงค์โบกสะบัดในการแข่งขันรอบรองชนะเลิศ 100 เมตรชายของศึกใหญ่ที่สุดในปฏิทินกรีฑา ภูริพลได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการต่อสู้ที่ไม่ยอมแพ้ แม้ระบบสนับสนุนกีฬาไทยอาจยังไม่สมบูรณ์แบบเท่าชาติยักษ์ใหญ่ แต่ด้วยพลังใจและความพยายามไม่รู้จบ เขาสามารถพุ่งทะยานขึ้นมาอยู่แถวหน้าของโลก การที่ภูริพลทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในรายการนี้ ยังสะท้อนถึงศักยภาพของคนไทยที่ไม่เคยยอมแพ้ในทุกสนามการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นโอลิมปิกเอเชียนเกมหรือซีเกมคำว่า คนไทยหัวใจนักสู้ ไม่ได้เป็นแค่สโลแกนแต่เป็นความจริงที่ถูกพิสูจน์แล้วในสนามกรีฑาระดับโลก การวิ่งของเขาไม่เพียงสร้างความสุขให้กับแฟนกีฬาไทย แต่ยังเป็นแรงผลักดันให้เยาวชนรุ่นใหม่ลุกขึ้นมาฝึกฝนและเชื่อมั่นว่าความฝันสามารถเป็นจริงได้ ในเส้นทางสู่ปารีสโอลิมปิก 2024 ความสำเร็จครั้งนี้คือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญ ภูริพลได้พิสูจน์ให้เห็นว่าเขาสามารถต่อกรกับยอดนักวิ่งโลกได้อย่างไม่เกรงกลัว นี่คือบทเรียนที่ทำให้เขามั่นใจมากขึ้น และยังเป็นสัญญาณเตือนถึงคู่แข่งว่า ชื่อของเทพบิว จะไม่ใช่แค่แขกรับเชิญแต่คือผู้ท้าชิงตัวจริง กระแสตอบรับในประเทศไทยเองก็ตื่นเต้นไม่แพ้กัน #เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสู้สุดทุกสนามเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคนไทยหัวใจนักสู้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโอลิมปิก 2024 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมปารีสโอลิมปิกพุ่งทะยานขึ้นเทรนด์อย่างรวดเร็ว แฟนคลับจากหลากหลายวงการทั้งกรีฑาแบดมินตันฟุตบอลหรือแม้กระทั่งกีฬาระดับเยาวชน ต่างออกมาแสดงความยินดีอย่างอบอุ่น บริษัทเอกชนใหญ่ๆ เช่น CPF CPALL True 5G Go Travel และเครือ CP ก็ร่วมกันส่งกำลังใจผ่านช่องทางโซเชียล สะท้อนให้เห็นถึงการสนับสนุนที่เริ่มแข็งแรงขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งหากไทยต้องการสร้างเวทีให้นักกีฬาของเราได้ต่อสู้กับโลกอย่างเต็มศักยภาพ ไม่เพียงแค่กรีฑาแฟนกีฬาไทยยังโยงกำลังใจไปถึง วิวกุลวุฒิ นักแบดมินตันดาวรุ่งที่กำลังสร้างชื่อเสียงระดับโลก และเมรัชนก นักแบดขวัญใจมหาชนที่ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชน การเชื่อมโยงของกีฬาหลายประเภทนี้ แสดงให้เห็นถึงความเป็นหนึ่งเดียวของคนไทยที่พร้อมเชียร์กันในทุกสนาม ไม่ว่าจะเป็นสนามหญ้าสนามแบดหรือสนามกรีฑาความสำเร็จของนักกีฬาคนหนึ่ง จึงกลายเป็นพลังขับเคลื่อนให้นักกีฬาคนอื่นๆ มุ่งมั่นเดินหน้าต่อไป หากย้อนกลับไปมองเส้นทางของภูริพล จะเห็นว่าเขาไม่ได้เดินมาบนถนนที่โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่เต็มไปด้วยหยาดเหงื่อและน้ำตา การฝึกซ้อมอย่างหนักในแต่ละวัน การจัดการกับความกดดันจากความคาดหวัง และการต้องแข่งขันกับคู่แข่งที่เหนือกว่าหลายด้าน คือบทพิสูจน์ที่ทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ และสิ่งเหล่านี้กำลังผลิดอกออกผลในระดับโลก นักวิ่งหลายคนอาจมีพรสวรรค์แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีความมุ่งมั่นแบบภูริพล เขาแสดงให้เห็นว่าการเป็นนักกีฬาที่แท้จริงไม่ใช่เพียงการฝึกฝนร่างกาย แต่ต้องฝึกฝนจิตใจด้วยความนิ่งในช่วงก่อนออกสตาร์ทความกล้าเผชิญหน้ากับแรงกดดันจากคนดูนับหมื่นในสนามใหญ่ และความตั้งใจที่จะพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง คือคุณสมบัติที่ทำให้เขาแตกต่าง หลายประเทศเริ่มจับตามองและอาจถึงเวลาที่ไทยต้องคิดต่อว่าเราจะสร้างระบบสนับสนุนกรีฑาอย่างไรให้แข็งแรงยิ่งขึ้น เพื่อที่วันหนึ่งเราอาจได้เห็นนักวิ่งไทยไม่เพียงแค่เข้ารอบรอง แต่ก้าวขึ้นโพเดียมในเวทีโลก เส้นทางสู่ความฝันยังยาวไกลแต่สิ่งที่ภูริพลทำในวันนี้คือการเปิดประตูแห่งความเป็นไปได้ ความฝันของเด็กไทยที่อยากเห็นธงไตรรงค์โบกสะบัดในสนามกรีฑาโลก ไม่ได้เป็นแค่เรื่องเล่าอีกต่อไป มันคือเรื่องจริงที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้า และเรื่องนี้กำลังถูกเขียนต่อไปด้วยเหงื่อและหัวใจของเทพบิว คนนี้ ในทุกก้าวย่างที่เขาลงวิ่งแฟนๆไทยทั้งประเทศต่างรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังวิ่งไปพร้อมกับเขา ความสำเร็จครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงของภูริพล แต่เป็นของประเทศไทยทั้งชาติที่ได้แสดงให้โลกเห็นว่าคนไทยหัวใจนักสู้พร้อมจะยืนเคียงข้างกับทุกชาติบนเวทีกีฬาโลก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสู้สุดทุกสนามเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคนไทยหัวใจนักสู้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโอลิมปิก 2024 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมปารีสโอลิมปิกเครื่องหมายสี่เหลี่ยม CPF เครื่องหมายสี่เหลี่ยม CPO เครื่องหมายสี่เหลี่ยม True 5G เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโกตราเวลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครือ CP เครื่องหมายสี่เหลี่ยมวิวกุลวุฒิเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแบดมินตันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเทพบิวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเมรัชนกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกีฬาชิงแชมป์โลก